คุณผู้ชมดูดีสิครับ พอผมจะเปิด Windows Capture จะแค่หน้าจอโทรศัพท์ พอเข้ามาในนี้ แล้วก็ปาดอะไรก็ได้ ดูตรงนี้สิครับ แย่มาก เป็นบั๊กนะ เอาจริงน่าจะมีวิธีแก้อยู่ โอ้ เมาส์มีล้านล้านชิ้น โอ้โห บั๊กใหม่เท่าที่เคยเจอมา สุดยอด วิธีแก้ก็น่าจะง่ายๆนะ กด disconnect แล้วก็กด mirror อีกรอบ <laughs> น่าจะแก้ได้นะ แก้ได้ป่ะ เอาแก้ไม่ได้ด้วย มีหลายวิธีเลยเนี่ย แก้ไงอ่ะ โอ้ อ๋อ เป็นงี้นี่เอง มันใครก็ไม่รู้มันไปตั้งเอา power mirror .exe มันต้องเอา power mirror main ใครไปตั้ง .exe เปิดเข้ามา หน้าตาเป็นแบบ โอ้ย นึกว่าบั๊กใหม่ ที่ไหนได้ใส่ .exe ไป ปิดหน้าจอคอมแป๊บ นั่งรูปแบบของโทรศัพท์ ผมจะตั้งไว้ตรงนี้ก่อนแล้วก็ขยาย ยืด อ่ะ เรียบร้อยกลับมาเหมือนเดิมเลย เดิมแล้วใช่ป่ะ โอเค ได้แล้ว แก้เสร็จแล้วครับคุณผู้ชม บั๊ก ไม่ใช่บั๊กสิ เป็นเขาเรียกว่า power main .exe power exe อยู่มันตั้งเป็นอย่างอื่นเอง พอก่อนผมมาอัดแค่นี้ มาอัดไร้สาระ ไปแล้ว